สวัสดีครับเพื่อนๆชาวcar365ทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู 10 อันดับรถยนต์ใหม่ขายดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2021 ซึ่งเรามาดูกันนะครับว่าในปีที่ผ่านมานั้น คนไทยส่วนใหญ่ชอบซื้อรถยนต์ประเภทไหนรถยนต์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรกันบ้าง มาหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมกันแล้วงั้นพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 isuzu Mu X ทำยอดขายไปได้สูงถึง 16,439 คัน อันดับที่ 9 Mazda 2 ทำยอดขายไปได้ 17,814 คัน อันดับที่ 8 Toyota Corolla Cross ทำยอดขายไปได้สูงถึง 18,548 คัน อันดับที่ 7 Mitsubishi Triton ทำยอดขายได้ถึง 21,671 คัน อันดับที่ 6 Toyota Fortuner ทำยอดขายได้ถึง 22,919 คัน อันดับที่ 5 Ford Ranger ทำยอดขายได้สูงถึง 27,304 คัน อันดับที่ 4 Toyota Yaris ทำยอดขายได้มากถึง 45,406 คัน อันดับที่ 3 Honda City ทำยอดขายได้สูงถึง 47,962 คัน อันดับที่ 2 Toyota Hilux Revo ทำยอดขายได้สูงถึง 128,639 คัน และอันดับที่ 1 นั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกเสียจาก isuzu D-Max โฉมใหม่นั่นเอง ซึ่งก็สามารถทำยอดขายในปี 2021 ได้สูงถึง 150,741 คันกันเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าจาก 10 อันดับในนี้นะครับ ทาง Toyota นั้นก็ฟาดเรียบเลยนะครับ ใน 4 อันดับท็อป 10 นี้ ไม่ว่าจะเป็น Hilux Revo Toyota Yaris Toyota Fortuner และก็ Toyota Corolla Cross เรียกได้ว่าเป็นเจ้าตลาดในประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะครับส่วนอีกค่ายหนึ่งนั้นแม้ว่าจะมีขายแค่เพียงรถกระบะกับรถ PPV เท่านั้น ทั้งบริษัทเน้นขายหลักๆอยู่แค่ 2 รุ่น แต่ว่ายังสามารถทำอันดับติดในท็อป 10 ได้ถึง 2 รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น isuzu D-Max และก็ isuzu Mu X ซึ่งคนไทยนั้นก็ยังให้ความนิยมชมชอบกับแบรนด์ isuzu อยู่นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องอะไรทนไม่ต้องรอนาน ก็ต้องยกนิ้วให้กับ isuzu เข้าไปนั่นแหละครับ
Okay.
ส่วนทาง Honda Ford Mitsubishi และก็ Mazda นั้นก็คว้าไปได้อย่างละ1ตำแหน่งนะครับ แต่จาก 10 อันดับนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าคนไทยส่วนใหญ่นั้นยังคงให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับรถยนต์ทางฝั่งญี่ปุ่น มากกว่าฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกา และก็ฝั่งจีนเลยนะครับ โดยฝั่งญี่ปุ่นก็คว้าไปถึง 9 อันดับ มี Ford ที่มาจากอเมริกา 1 ตำแหน่งนะครับ ส่วนรถทางฝั่งจีนนั้นไม่ว่าจะเป็น MG Great Wall Motor DFSK อะไรนั้นยังไม่ติด 1 ใน 10 แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าในปี 2022 นี้ก็จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินนะครับ เตรียมนำรถยนต์รุ่นใหม่ๆเข้ามาขายในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมัน รถ EV Plug-in Hybrid อะไรต่างๆ นานา ทางค่ายญี่ปุ่นก็อย่านิ่งนอนใจไปนะครับ ดีไม่ดีนี่ในปี 2022 นี้ อาจจะมีแบรนด์จีนเข้ามาคว้าอันดับ 1 ใน 10 ของปี 2022 ก็เป็นได้นะครับ เตรียมรอลุ้นกันได้เลย และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับ10 อันดับรถยนต์ขายดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2021 ที่ผ่านมานี้กันบ้าง คิดว่ารุ่นไหนถูกอกถูกใจเพื่อนๆมากที่สุดก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ